วันนี้นะ
อืม อย่าหรือพระพิฆเนศมาแล้วหน้าเนี้ย
เนี่ย
พิฆเนศแฝง
มาจังหวัดจันทร์
พระพิฆเนศแฝง
มารับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่รู้จักกันเลย รู้จักกันทางโทรศัพท์
แล้วฉันจะบอกอะไรนะ
แล้วชื่ออะไรไม่ชื่อชื่อเกต
เออทำไมอ่ะ
ด้วยโทรไป สายแรกเลยที่รับ
จริงเหรอ
จริงเพราะสายอื่นไม่รับไงแล้วพอเดินมาเอ๊ะอะไรวะโทรกันแต่เช้าจัง
แล้วรับทำไมอ่ะใครใช้ให้รับอ่ะ
ก็ว่าจะไม่รับนะ เดี๋ยวคนตายคนตาย
หลับใจนี่หลับใจใครใช้ให้รับนี่
เนี่ยดูซิอุตส่าห์มารับมุดเข้าป่ามาไอเราก็หวังจะมาหาหวยให้พี่น้อง
เออ นะ
ที่ลำบากทั้งหลาย
โอ้ย
หมดเวลาเลยวันเนี้ยวันนี้เป็นวันที่ 21
ฉันไม่ใช่เทวดานะฉันคนธรรมดานะเออแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนไม่ตายฉันมา
เดี๋ยวเราจะไปหาหวยไว้ให้พรุ่งนี้ แต่วันเนี้ย
แต่เดี๋ยวดูเอาเองนะในตัวฉันน่ะนะ
เราลองเสี่ยงทายว่าใช่ไหม
ฉันรู้แล้วเธอเสี่ยงทายอะไรให้ฉันพูดไหม
พูดอะไร
มีเลขอะไรมั่งที่เธอนึกในใจอ่ะ
นี่43เลขประจำตัวนี่
ไม่ใช่ตอนนี้เธอกำลังจะเปลี่ยนใจเอาไปอย่างอื่น
เปลี่ยน
แต่เลขสามอ่ะเธอขาดไม่ได้
นี่63
863ที่ฉันเห็นอยู่ในจิตตอนเนี้ย
เหรอ
ฉันเห็นอยู่ 863
แต่มันออก143ไปแล้ว
ครั้งก่อนทำพิธีที่รีสอร์ท ขึ้นเลขหนึ่งในเนี้ยพระแม่รัศมีให้บอกวิ่งหนึ่งเลยลูกวิ่งหนึ่งเลยลูก
นะ
แต่ทำไปทำมาเราลืม
รู้ไหม ถ้าเกิด ไม่ใช่ แฟนคลับทั้งหลายนะหาหวยเนี่ยจะไม่วิ่งมาจันเลยรู้หรือเปล่า
นี่ฉันจะบอกว่าฉันไม่อยากดังนะบอกก่อนนะฉันคนธรรมดาไม่ใช่ผู้วิเศษ
เฮ้ย แต่ไม่ต้องคิดใครไม่ต้องคิดไม่อยากหาแกนะแกอยู่ในหลืบในรูพูด
ไม่ต้องมาเลย
ในป่าในดง
ไม่
แล้วก็แชร์ location นะแชร์เลยบ้าน
ใช่ นี่ เออแชร์เลยบ้านเลยนะเพราะทำไมรู้ไหม
คนที่ไหนเขาแชร์เลยบ้านเลย อันนี้แล้ว
เพราะอะไรรู้ไหม
หันมาอีกทีไปยืนใส่ชุดขาว
ของดีมันต้องดันด้นมั่งนะติ๊กแหมจะให้มาแบบง่ายๆได้ไงขนาดว่า
นี่ ดูนะรู้เปล่าให้นำทางยังนำไม่ค่อยถูกเลย
อะไรนะ เออนำไม่ถูกเลยไม่ถูกเลยนะบอกตรง
อยู่มา5 ปี บอกต้องไปแหลมสิงห์
เออไปแหลมสิงห์เลย
แล้วดูเดี๋ยวจะพาไปจุดธูปจุดเทียนอยู่แหลมสิงห์จากที่เขาพักตั้ง30 กิโล บอกถ้าเกิดไม่ใช่ว่าพูดอะไรสะดุดถูกใจนะไม่วิ่งมาเลย
หืม ไม่เดี๋ ยวคนที่ทำพิธีไม่ใช่พี่หรอกติ๊กกันแหละเพราะติ๊กศักดิ์สิทธิ์กับพี่ไง
ฮะ ว้าว
รู้ดีมากเลยอ่ะรู้ตั้งแต่พระพิฆเนศเกิดยังไงขี้ใครพระแม่มายังไงเพราะฉะนั้นทำเองเถอะเดี๋ยวกูจะไปขอพรนี่แหละ
ไง อ้าว
เนี่ยเดี๋ยวไปขอพร
อันนี้นี่
<laughs> เดี๋ยวจะไปขอพร
มาขอพร ดูดู
ขอพรคุณติ๊ก
ดูดูดูหน้านะ
เออ
มีตั้งแต่ออกคลิปไปนะ มีสายหนึ่งโทรมาพี่ติ๊กคะ เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยค่ะ
<laughs> ขอบคุณ
หนูกำลังจะผ่าตัดมด อะไรนะ
หมดลูกเหรอ
ไอ
ผ่าตัดอะไร
หนูมีเนื้องอกอยู่มดลูกปีกซ้ายค่ะยาว8
โอ้
เซน
ยาเป็ด
ยาว8 เซนค่ะจะเข้าผ่าตัดแล้วเอ๊ะเราก็ว่าอะไรวะหนูไม่ได้สนใจเลยนะคะหนูสนใจพี่หนูฟังพี่แล้ว
ไอ้ทำไม
หนู
ขอเลขขึ้นได้ไหม
ไม่ใช่ เลขก็ไม่ได้เล่นนะแต่หนูดูคลิปนี้ประจำหนูเป็นแฟนคลับทุกวันนี้พี่คะ พี่อย่าเพิ่งตกใจเราว่าบอกไปหาหมออย่าบอกนะว่าจะเห็นหน้าติ๊กเป็นมูลนิธิ
สงสัยเห็นหน้าเธอเป็นธนาคารแน่เลย
ไม่แต่ทีนี้เขาก็ไอ้นี่มาเขาก็มีจิตศรัทธาพอเขาดูติ๊กแล้วเขาก็
อ่ะ อืม
ส่ง โอนตังไปให้ปู่
อ๋อเหรอ
ทำบุญ
เออดีดีดี
500
เออ
ก็เลยก็ถือว่าอ่ะในสิ่งที่ติ๊กพูดว่ามันโลกมนุษย์นะ ไม่ได้ กินอากาศ
เออ
<laughs> ผู้ดูแลมันก็
โลกมนุษย์ต้องกินต้องมีปัจจัยถึงจะได้กิน
ต้องมีปัจจัย เราไม่ใช่
ไม่ใช่เทพนะที่ก็เสกได้ก็มีอิ่มทิพย์
ไม่ใช่เทพอิ่มทิพย์
อิ่มทิพย์เนรมิต่
ไม่ใช
ได้ไม่ใช่ค่ะต้องกิน
ทุกคนต้องฟังไว้นะทุกคนมีกรรมทุกคนขนาดเทพยังมีกรรมเลย
ต้องกินหมดต้องกินหมด ถูก มีหมดแต่เทพเหมือนเราก็มีอยากมีบ้านมีรถมีรถเบนซ์มีอะไรอยากมีเหมือนกันติ๊ก
มีเทพก็ยังมีกรรม นะ
เออมิจฉาทิฏฐิไง
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้
อะ ไม่วันนี้จะบอกให้นะ
เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเรารอไปถึงแหลมสิงห์ก่อน
เดี๋ยวรอดู
เนี่ยอุตส่าห์รับมาวันนี้นะ
คุณติ๊กนิมนต์
เอาปิกอัพมาเนี่ยดูเดี๋ยวมารับ คนที่มาด้วยบอกว่ารู้จักกันไหมไม่รู้จักกันเลยแล้วทำไมกล้า
ไม่เดี๋ยว เออ ไม่รู้จักกันเลยนะน่ะ
ก็พูดถูกใจนิดเดียวนี่วิ่งจากกรุงเทพมา
พูดถูกใจนิดเดียวอะไรพูดกันเป็นชั่วโมง <laughs> ไม่ใช่ถูกใจนิดเดียวเลยแม่รวมตัวเป็นชั่วโมง
<laughs> ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยว
เออนั่นแหละอย่าดัง <laughs> อย่าดัง
จะถึงแหลมสิงห์แล้ว
เออนั่นแหละเดี๋ยวตามนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยว จะดูว่าจะไปทำอะไรกัน
เดี๋ยวเออเออ
หาดแหลมสิงห์แล้วพี่ตอนนี้ นี่ เขาบอกเขาเป็นองค์
อย่าลง
ไปรับเขาเข้ามาแต่ดูสิ
เออ
เขาใช้เขาถือของด้วย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เนี่ยฮะ มาไอ้โอ้โอ้อันนี้ของกินลืมมา
โอ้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 อะไรเนี่ย แล้วอะไรเนี่ยของกินทำไมเอาไหมจะถือ มาเร็ว
นี่นี่
อะไรเนี่ยบอกให้ทำพิธีเองก็ทำไม
นี่ นี่ดูสิ รับวิ่งมาตั้งไกล
มา เป็น
แล้วดูอะ แล้ว
อะไรอ่ะ
อยู่ในป่าไม่พาเราไปลง
เอ้าทำไมไม่มีที่ให้เราแล้ว
ต้องบอกว่าต้องมาทะเลดู ทะเล แหลมสิงห์ของจังหวัดจันทร์ ไปรับอยู่ในป่า ดูสิ ให้ ถือของเลย
มาที่นั่งตรงนี้มาที่นั่งตรงนี้
เอา
เนี่ย อะไร
น้ำมะพร้าวเอาป่ะ
อ๋อไม่ค่ะไม่น้ำมะพร้าวแล้วค่ะตอนนี้หาที่นั่งก่อน เออเพราะว่าเดี๋ยวจะทำพิธีตรงนี้นะ
ที่มาเนี่ย เขาโทรวันแรก เขาทักติ๊กว่า เขามองเห็นพ่อแม่อุมา
พอดีแล้วก็บอกว่าไอ้ทำพิธีนี่ตัวเอง
ตามติ๊ก
ยืมโต๊ะหน่อยนะ <laughs> โต๊ะใครเนี่ย ไหว้ครูบาอาจารย์ตรงนี้หน่อยนะเอออย่าว่านะ
ช่วยซื้อมะพร้าว
เออเดี๋ยวช่วยซื้อมะพร้าว
ใครไม่รู้ใครไม่รู้ก็ว่ามันว่ากันเนาะ
ไม่มันบอกว่าทำ กูไม่สนใจกูด้านได้ไออดอะทำไมอะ
แล้วดูนะดู
ฉันเอาจานมาเรียบร้อยนะติ๊กฉันไม่เอาขันมานะฉันเอาจานมาด้วยนะ
เหรอเออเหรอ
เนี่ยแต่เดี๋ยวเปิดไพ่ตรงนี้เลยนั่งทำตรงนี้แหละ
เนี่ยอ๋อเปิดตรงนี้ดู
ไม่ต้องสนใจหรอกเราอยู่แบบธรรมดา
ดูคนนะยังมีคนอยู่เลยอ่ะ
ไปคนไหนไล่หมดแต่เดี๋ยว
แล้วแก คนยังมา แล้วเดี๋ยวเขา
ไล่หมดแต่เดี๋ยว
จะไม่ว่าเราว่าเรางมงายเหรอ เนาะเราไม่กลัวเลย
ใครมางมงายแล้วไม่ได้ขอตังค์ใครใช้นะบอกก่อน
เออโอเค
อันนี้เรา
โอเค
<laughs> เดี๋ยวค่อยอุดหนุน
เดี๋ยว มาแม่เอาเดี๋ยวอ่ะ
ติ๊กซื้อมะพร้าว
มะพร้าว เท่าไหร่
25ครับ
25 เอาหมดตรงเนี้ยไปใส่รถคันนั้นนะ
เอากลับบ้านเลยทานนี่ ทานนี่พี่เหรอ
ไอ้ฟอร์ดคันนั้นอ่ะ มีกี่ลูก ไม่เอาแค่พวงเนี้ย
นี่ เป็นทลายพี่ผมอยากจะ
อันนั้น ฮะ
อันนี้ผมไว้โชว์ครับ
โอ้โห
เอางี้ว่า
แล้วมีทลายเดียวเหรอ
ครับ
โอ้ยถ้าเกิดอันนี้เฉาะแล้วเก็บได้ไม่นาน
เอาพี่อย่างนี้ใช่ไหม
งั้ นเฉาะมา4 ลูก
เดี๋ยวพี่จะเอาไปอ่ะ
อ่ะเฉาะมา5บอจะเฉาะกินซื่อๆอ่ะ
จะเอาไปเปล่าพี่เอาไปเปล่า
ไม่ถ้าเกิดอันนี้ขายเป็นทลายเอาเพราะมันเก็บได้
ผมขายให้ก็ได้พี่ เอานี้กี่ลูกครับ ชอบลงลูกเลยครับ
แล้วก็มามีหลอดดูดติ๊กติ๊กติ๊กเอาหลอดมาอันนึง
พี่ชอบเป็นคู่
เออยกคู่ออกมา
ถึงชีวิตไม่มีคู่ก็ทำอะไรให้มันเป็นคู่
เพราะว่ามันเอาลูกเดียวใช่ไหม
ตรงแล้ว ใครจะดีก็มีเหมือนกัน
ค่ะดวงสั้น
9 9 เออแล้วมันแดงขึ้นมาได้ยังไง มองตานี่ทำไมมันจะแดง
แต่วิ่งมาว่าลุงเขาพายมากันเต็มเลย
เจ็บไหม มองตานะ
ทูบไปไข่ก็เอาไหมติ๊ก9 อันนั้นเนี่ย ไปไหนแล้วนะ แป้ง แป้งอ่ะ
ตาตา
อ่ะปืนทิ้งอ่ะ
ไม่เอาแล้วป่ะเดี๋ยว
เอามาเถอะ
ย้ายที่แล้ว เอา ไม่มีลมแล้ว บน เต็มที่เลยเจ้าค่ะเจ๊
จุดเทียนเลย
สบายมากเลยทีนี้ ฮานอย VIP ยังทันพ่อแม่ ให้เลขพรุ่งนี้ใช้ได้ถึงพรุ่งนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง จุดมา กินจนหมดเนี่ยแหละ
เผื่อมีโชคมีลาภคอยเข้ามา เราไม่เคยถูกหวยเลย753ให้เดี๋ยว เป็นหวย เป็นชุดอ่ะ ไม่รู้นะ
พี่อะไรพี่ติ๊กมายืนทางนี้แล้วจะเห็นเลข
53นี่จะเป็นที่ไป
เห็นแล้วยังเห็นแล้วยังเนี่ยขึ้นแล้วมาดูใครก็ได้มายืนตรงนี้ก็อยากจะเอาโชคเลยมาดูนี่
มาดูหน่อย
นี่มาดูมาดู นี่เห็นแล้วยัง3 ตัวเนี่ย
เขียนให้หน่อยได้ไหมคะเขียนให้หน่อยมองไม่
จะบอกให้นะพี่ติ๊กเธอมีโชค
นี่มองเห็น67เอา
นั่นแหละโชคใครโชคมันมาตรงนี้มาใครไปดูทางนู้นไปดูทางนู้นทางนี้ไม่เห็น
เห็นแล้วตอนนี้01กับ67 เอ้ย10กับ67
เอา เห็นหรือยัง นี่เลข7แดงๆเลยเนี่ยเลข7ตรงๆเลยเนี่ยเห็นหรือยังนี่มาอย่างเงี้ย เนี่ยเลข7เนี่ยเลข7เนี่ย71
นะ71
716
716
6ตีลังกาเป็น9
6ตีลังกาเป็น 9
9ไปอยู่บนหัว 1
9อยู่บนหัว1ชอบ91
จะเอาไปบูชาไหมเราได้แข็งเลยเนี่ยบุหรี่เนี่ยควันบุหรี่เนี่ยเนี่ยขี้บุหรี่เนี่ย
เมื่อกี้ยังมี53ด้วยเนาะ กันไว้ ฮานอย VIP ฝ่ายนี้ไม่ได้ตอนนี้
มี4 4 4 2ตัว แบ่งทูบออกมาแล้วแบ่งเทียนเนี่ย มาดู ไปดูทางนู้น ไปดูทางนู้น นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปดูเลย
บอกอะไรได้ไหมคะ
ดูมาสิ เราให้เห็นเนี่ย
เห็นเลยเนาะ เห็นง่ายๆหน่อยเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้หน่อยจ้า ลูกมาไกล ลูกมาไกล
เห็นหรือยังน่ะ น่ะ 5
5 5 5 1อุ้ยแต่เห็นเลข9อยู่บนนู้น
นั่นแหละนั่นแหละดูแล้วดูเลยขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยขึ้น5ตัวเลยนะ
โอ้ยขอหน่อยให้เห็นชัดๆหน่อย พระแม่บอกเลยเจ้าค่ะ 51
8
มีแทงพันอยู่เจ้าค่ะ เยอะพิสูจน์เลย เมื่อกี้ อันนี้ 81แล้วกัน หักจากยอดปลูกเลยจ้ะ นี่แทงให้กลับอยู่ 89เลย ดีนะเลข30ไม่ใช่ 89 898ฮานอย
นี่เห็นยัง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 ขึ้นแล้ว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  เห็นแล้วยังเห็นแล้วยังแต่10มีแน่นอน
10มีแน่นอน เนาะ ดูดบุหรี่9มวน ทิ้งไปแล้ว2ตามด้วย1 2 1อ่ะอันนี้แหละ ไม่เห็นหัวหน่อย
เล่นไป7 วันนั่นแหละ
7 วันเลยได้เจ้าค่ะเลข
นี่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 พ่อแม่ให้ศูนย์กลมๆเห็นแล้วยังนี่ศูนย์กลมๆนี่1กับ0เห็นยังเนี่ย
1 กับ 0
นี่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 เห็นหรือยังเนี่ย นี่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 ทเนศมาเองนะ นี่นี่นี่สี่เห็นหรือยังเนี่ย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 
ล่างอายุ57พอละ
ขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย
เลขอะไรเจ้าคะ ว้ามองตรงนี้กลายเป็น80อีกพอแล้วเจ้าค่ะ
นั่นแหละ เห็นอะไรก็นั่นแหละ เขียนไปแล้วก็ไปเลือกเลขที่ชอบ
อ๋อ80
เขียนไป
080
เขียนไป
เขียนไป เราเล่นหวยก็ไม่ได้เป็นเล่นแต่หวยไทย
ก็ไปหวยไทยได้นะหวยไทยอะ
เป็นได้ เพราะล่างเล่นหวยไทย
ล่างนี่เราเล่นหวยไทยเลยนะล่างเนี่ยตัวดีเลยเนี่ย
ล่างเล่นหวยไทย
พอแล้วนะ